ฮัลโหลครับบริการผู้ชายฉีดน้ำครับ ดาวอังคารเหรอครับ ไปครับไปครับต้องการยางพาราพอดี ไปเราไปดาวอังคารกันดีกว่าทุกคน โอเคพอก่อนจะมีกี่คนว่าที่จะ get meme Interstellar โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ดาวอังคาร แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ทาทูอิน แล้วผมก็เดินตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ผมก็ยังไม่เห็นสักทีว่าลาอ่ะโอ้สวัสดี ฉีดมันได้ไหม Fuck off โอเค ฉีดไม่ได้ <laughs> เป็นโดรนเหรอ โดรนนายพอรู้ไหมว่าร้านขายยางพารามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมได้ยินว่าที่นี่ขายยางพาราดี โอเคเขาคงไม่ตอบผมอะ แต่ดูนี่สิครับ พื้นผิวดาวอังคารอ่ะรอยเท้า ต้องเป็นรอยเท้าคนขายยางพาราแน่ๆเลย นี่และนี่ก็คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหุ่นยนต์บนดาวอังคารปะเออ เราต้องมาทำความสะอาดหุ่นยนต์บนดาวอังคารกัน จะว่าไป กูหายใจจากอะไรเนี่ย โอเคคงคงไม่ต้องไปถามมันมาก เรามาทำความสะอาด อ๋อ yes มันปิงละ อ๋อ yes ผมชอบเสียงปิงเกมนี้มาก แต่ก็ไม่เท่ากับการปิงเธอหรอก เรียบร้อย เสร็จไปอีกล้อ เอ๊ะที่จริงทำความสะอาดจากล่างขึ้นบนมันจะโอเคเหรอ ผมว่าบนลงล่างดีกว่ามา มาทำความสะอาดกล้องเอ็กซเรย์ เดี๋ยวมันโดนน้ำได้เหรอ ช่างมันเถอะ มันอยู่บนอวกาศได้ ให้ตายเถอะ เรียบร้อย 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 โอ้ย yeah boy เรียบร้อย yeah boy เรียบร้อยแขนเสร็จแล้วมาต่อไปก็ คาเมล่ากล้องนะ โอเค บางทีเจ้านี่อาจจะพาผมไปส่งที่ร้านขายยางกัน โอ้แสบตา มาครับ เรามาทำความสะอาดกันสบายๆในวันที่ ให้ตายเถอะ ช่วงนี้หลายอย่างก็ดูแย่ไปหมดนะครับ ในบ้าน ประเทศของเราก็ทุกคนก็รักษาตัวเองกันด้วย ให้ตายเดี๋ยวสีเขียวมันคืออะไรเนี่ย เลือดเอเลี่ยนนะ เฮ้ยทำไมมีสีเขียวบนดาวอังคาร คุณเหยียบอะไร โอ้ นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ ฮัลโหล มีตุ๊กตาจีโนมด้วย เป็นตุ๊กตาตัวเขียว Get out of here boy นี่คืออะไร อ๋อ มันมีรอยเท้านี่ มันคือหลุมหลบภัยเอเลี่ยน คุณ เอเลี่ยนอยู่ใต้ดินดาวอังคาร โอ้โห ข้างในต้องมีตลาดขายยางพาราแน่เลยให้ตายเถอะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้แฮชก็ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เข้าได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล ขอผมเข้าข้างในหน่อย อ่าเรียบร้อยครับ ผมบอกแล้วครับ PowerWash เนี่ยเป็นงานที่สุจริตครับ เราทำความสะอาดทุกอย่าง พอทุกอย่างดูสะอาดมันก็จะดูหรูหรูหรา อ่า yes ตัว body เสร็จเรียบร้อย โอ้ antenna ไอเสารับสัญญาไอเสารับรับสัญญาณ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย suspension เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแต่ล้อแล้วครับ ทำความสะอาดล้อเสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวดาวอังคารกันดีกว่า แต่ตรงๆผมกลัวเอเลี่ยนนะ อย่าเอามากินผม ผมกลัวโดน facehugger กระโดดเกาะหน้า no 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 I don't want that เอ้นี่มันโดนล็อกล้อนี่ใช่ไหม เฮ้ย มันโดนไอ ไอสามเหลี่ยมเนี่ย ไอสามเหลี่ยมเนี่ย มันเป็นของ hatch เอเลี่ยนตรงนู้นน่ะ มันมาล็อกล้อ เฮ้ย การจราจรบนดาวอังคารนี่แม่งดุจริงๆครับ ให้ตายเถอะ เฮ้ย คนจะทำมาหากินจะทำยังไงเนี่ยฮะ พวกเอเลี่ยนต้องออกมารับผิดชอบนะครับเนี่ย ไม่ได้ ให้ตายเถอะ ทำให้การทำมาหากินของเราลำบาก โอเค โอเค เรียบร้อย Body Mount Sensor โอเค Body Mount Sensor เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดทุกอย่างบนดาวอังคารของเราที่เป็นของเราเสร็จแล้ว ให้ตายเถอะผมหนึ่งผมไปเคาะเรียกเอเลี่ยนก่อน เฮ้ย ไอเอเลี่ยนเวน เฮ้ย เอเลี่ยน ไปเอาที่ล็อกล้อออก Get out ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ ไปเอาที่ล็อกล้อออก นี่ถ้าไม่เอาออกผมจะยิง ผมจะยิงใส่ไอตัวเขียวเนี่ย ไอตัวเขียวของแกเนี่ย รู้ไหมแรงดันน้ำมันแรงอะฮะ เขาจะต้องเจ็บปวดนะเว้ย โอเคเขาไปแล้ว ช่างช่างหัวมึงแล้วกันเอเลี่ยนเอ้ย นี่ก็มองจังเลยเป็นอะไรนะฮะ ฮะ ลงมานี่มา มา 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 <laughs> มา ดูผลงาน อือหือ สวยงามครับ การทำความสะอาดบนดาวอังคารของเรา เออ แม่งขับรถไม่ดูอะไรเลย โดนเอเลี่ยนล็อกล้อเนี่ยให้ตายเถอะ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็ทำความสะอาดครบไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียบร้อยครับ สำหรับการใช้ชีวิตบนดาวอังคารก็ยังไม่ถึงขั้นใช้ชีวิตนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ